สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายภุมีเอื้อรังโชธผมชื่อเล่นชื่อว่าภูมิภูมิครับผมอายุ6กขวบครับอยู่ชั้นอนุบาล3าทับหนึ่งห้องคูเหมียวโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสา,ารคามฝ่ายประถมวันนี้ มันจะมาเล่านิทานเรื่องโอ้โหฮิปโปตัวใหญ่ฮิปโปตัวโตอ้วนใหญ่กินอะไรถึงได้ตัวโตฉันรู้ว่าเจ้าฮิปโปกินไข่พลโลฟองใหญ่ฮิปโปตัวโตอ้วนใหญ่กินอะไรถึงได้ตัวโตฉันรู้ว่าเจ้าฮิปโปกินแตงโมลูกใหญ่ฮิปโปตัวโตอ้วนใหญ่ กินอะไรถึงได้ตัวโตฉันรู้เจ้าฮิปโปกินสุโอลูกใหญ่ฮิปโปตัวโตอ้วนใหญ่กินอะไรถึงได้ตัวโตฉันรู้ว่าเจ้าฮิปโปกินตะโกอันใหญ่ฮิปโปตัวโตอ้วนใหญ่กินอะไรถึงได้ตัวโตฉันรู้ว่าเจ้าฮิปโปกินยินเตโฟชามใหญ่ฮิปโปตัวโตอ้วนใหญ่กินอะไรได้ตัวโต ฉันรู้ว่าเจ้าฮิปโปกินนมแก้วโตวแก้วใหญ่ฮิปโปโตโตอ้วนใหญ่กินสัดส่วนใหม่ในจานโตโตข้าวหนึ่งเนื้อหนึ่งโอ้โหผักสองส่วนชัยโยโพอดีพอดีอืมอ๋อลุอยอย่าลืมนะครับน้อง ก่อนจะกินข้าวต้องรางมือให้สะอาดนะครับขอบคุณครับ หนูเรียนอยู่ชั้นป1ทับ2 ESC ค่ะหนู7ขวบวันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องอรอฟฟี่มหาศิจกันค่ะต้นตู่และแต๋มเป็นเพื่อนกันวันหนึ่งต้นชวนเพื่อนเพื่อนมาเล่นที่บ้าน ฟฟมาหาัจจั์อมเลี้ยมนหอมขี้นใจจนหอมจนหอมต้นกเลยชนเพื่อนๆไปซื้อท็ฟฟี่มาหาสัจจร์กันดีกว่าคุณป้าคะคุณป้าขามีท็ฟฟี่มาหาสัจจันร์อมเลี้ยตนหอมมีขายไหมคะมีขายไหมคะมีสีเด็กๆมีทั้งเม็ดเม็ด เพื่อนๆทั้งหมดอย่าลืมนำเนื้อหานี้ไปใช้นะคะเวลาเราเห็นโฆษณา ทำจากกระดาษโดนน้ำไม่ได้หิบจากก็ต้องเบามือแล้วถ้าฉันง่มือของเธอช่วยให้อาหารฉันด้วยนะฉันไม่ด้กินข้าวไม่ได้กินนมไม่ได้กินขนมจัดแล้วฉันกินอะไรนะหรือมาดูกันกินอะไรบ้างนะฉันกินความน่าจับันอ่านหนังสือของเธอไง ทุนครัที่เธอมาอ่านฉันจะอิ่มอกอิ่มใจยิ่งเธออ่านบ่อยๆฉันก็ยิ่มีความสุขเธอเก็บและดูแลฉันด้วยนะฉันไม่ชอบแด็ก้อนๆ้อคายที่ชื้นแฉะฉันชอบเด็กกับเพื่อนๆที่เป็นหนังสือด้กันและที่สำคัญฉันอยากให้เธออ่านฉันหลายๆรอบ อยู่ได้กันไปนางานแสน่านะสนุกไหมคะนิทานเรื่องนี้ฉันว่าหนังสือถ้าสนุกเนาะค่ะไปก่อนนะคะ แห่งหนึ่งแล้วก็มีโรงเรียนอยู่ที่หนึ่งแล้วก็ก็มีกระแตกระตายเลยแล้วกาตายก็กลับบ้านแล้วผู้ใหญ่ยังเลยว่าสวัสดีครับแม่แล้วก็ตายก็ถามว่าแม่ทาอะไรอยู่แล้วแม่ก็ดูมือถือแล้วก็ทำแบบนี้อยู่ จบๆนี้ทายเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอยากซื้อหลังง่ยายๆละคะแค่นี้ละคะบ,าย,คะบายๆสวัสดีค่ะมาแล้วลูกจยงชุดกุกวาที่หนูอยากได้กูกวาที่หนูอยากใส่กุ๊กวาที่ไม่ซื้นนีด่ดา สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกฤชนิภาไปยุนชาชื่อเล่นชื่อน้องจัาตานะคะอยู่ชั้นประถมศาสองทับสามค่ะโรงเรียนสาธิตม,มหาวิทยาลัยมหาสารคามฝ่ายประถมค่ะวันนี้หนูจะมาแล้วเรียงก,กระต่ายไม่ตื่นตูมนะคะไปรับฟังตเลยค่ะตักตั๊กตั๊กตักกระเจ้ากระต่ายน้อกำลังเดินกลกับบ้านแม่จ๋าแม่จ๋าหนูถึงบ้านแล้วจ้าแม่กำลังทำอะไรอยู่จ๊ะ แม่กำลังเลื่องนิทานอยู่จ้าอ,อ้โหมีนิทานมีเพลงเยอะจังเลยแล้วเจ้ากระต่ายนัก็ไปดูนิทานแล้วดูได้เป็นนิดเดียวก็มีก็มีโฆษณาสินค้ารองเท้ากระโดดสูงมาแล้วเจ้ากระต่ายนั้นก็เลยรีบวิ่งไปบอกแม่แม่จ๋าแม่จ๋าหนูอยากได้รองเท้ากระโดดสูงแบบนี้จังเลย หนูก็ได้หนูก็กระโดดสูงพอแล้วนี่จ้าจะไม่ต้องเสียตังซื้อแล้วพอโฆษณาสินค้ารองเท้ากระโดดสูงจบไปก็ก็มีแล้วคุณดูได้แป๊บเดียวก็มีโฆษณาก็มีโฆษณาวิตามินดีจ้าแหลบพูดว่าดื่มวิตามินดีแล้วฉลบปิ้งทันทีชฉลาดฉลาดฉลาดื่มชั้นและฉลด เจ้าแครอทพูดแบบร้องเพลงวนแบบนี้ไปเรื่อยๆแม่จ๋าแม่จ๋าดื่มวิตามินดีแล้วฉะลาดเลยหละจ้ามาเป็นโฆษณาเขาก็เลยพูดเกินจริงจ้าดื่มวิตามินดืมแครอทในสวนเราสดสดใหม่ๆก็ก็มีวิตามินดีแล้วจ้เาเรารีบไปเก็บแครอทกันเถอะคุณพ่อราอยู่กิน พินแคหลอดในสัวนเราสดสดใหม่ๆเย้เย้เย้เยค่ะเรื่อ yeah, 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 yeah. งนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไปหลงกลคําพูดจากโฆษณานะคะคิดก่อนที่จะสั่งนะคะขอบคุณที่มารับชมรับฟังนะคะบ๊ายบาย